เข้าพี่เต็มน้อง
คุณตีเอามาให้พี่50,000น้อง
อีก50,000พี่
เอ้า ที่รัก
เปลี่ยนใจละ
ที่รัก
481
มึงไม่เอาเมื่อกี้มึงไม่เอา ที่รักเมื่อกี้มึงไม่เอานะ
ตี ไม่ตีพูดอย่างนี้ได้ยังไง เอาง่ายๆนะ
นี่เองหลอกจับขาลูกข้าแล้วเองก็บอกเองไม่ได้ทำอะไรหรอ
ไม่มันหนักกว่านั้น
มันคืออะไร
มันบอกว่าเมื่อก่อนชอบแต่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบแหละ
เชี่ย
มันมองลูกพี่เป็นสิ่งของอ่ะ
เอ็ดแม่
มองน้องผมสิ่งของ
เองสุดเหรอมนตรี
อะไรนะ
เดี๋ยวกัน
อ้าวไม่ได้ฟังเลยเหรอเมื่อกี้
เอา
มึงปล่อยพี่กูซึม
ฟังอยู่
ไม่เอาพี่กูเลย
นี่ไงมันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไปออกเดทพ่อแม่ต้องเก็บเงิน รู้ยัง
มึงต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้พ่อกับแม่เขามึงรู้ไหมมนตรี
เดี๋ยวไปเอาสโนมามันถึงเวลาที่สโนเข้าฉากแล้วมา
สโนเข้าฉากครับสโนเข้าฉากครับไปเข้าฉากไปเข้าฉากครับ
เฮ้ยเบาๆดิ
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
หนู ต้องสารภาพมากับแม่นะ ตอนระหว่างที่หนูคุยกับเขาอยู่ก็ทำอะไรหนูบ้าง
เขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลย
อันนี้ใครเนี่ย
จับมือหอมแก้มอะไรเงี้ยมีหรือเปล่า
มีจับมือ
ไม่ใช่
อันนี้ใครครับเนี่ย
มีจับมือถูกว่าถูกอาชาพี่
อาชา
มีจับมือ
มีจับมือ
จับมือ
ในโรงหนังไหมค่ะ
อย่าบอกนะว่าลูกพี่โดนจก
ไม่ใช่
เบาดีกว่าพี่โชว์
กูนึกภาพออกเลยอ่ะ
หนูไป ดูหนังไปเหรอ
ไปดูหนังของมนตรีมาแล้วจับมือกันในโรงหนังใช่ไหม
กูนึกภาพที่คือกูนึกภาพออกเลยอ่ะ
กลับมาปุ๊บบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันเราเป็นแค่พี่น้องกันใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะพอเรื่องคุณ
โทษทีอินไปไหน
เองจับมือสโนใช่ไหมมนตรี แล้วสโนจับเจียวเองไหม
เดี๋ยวก่อนนะผมว่าไม่น่าใช่นะเมื่อกี้ นี่นะฝั่งไหนเนี่ย
แปะนะ น่าอ่านรูปไหนวะ
เองต้องจ่ายค่าสินไหมให้พ่อแม่เขาคนละแสน ลูกสาวก็มีคนเดียว
อันนี้ไม่ขับอันนี้ไม่ขับ อันนี้ไม่ขับ
ช็อกตรงที่หนูรู้ไหมมนตรีก็บอกมาม่าว่าไง ก็บอกว่าแต่ก่อนก็ชอบหนูนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ชอบแล้วอ่ะ
ก็ดีแล้วเขาไม่เป็นไร
เอ้า
หนูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว
อ้าวคดีพลิก
เพราะหนูเคยพูดกับเขาไปแล้วว่า ถ้าแทบไม่ได้คุยกันเลยก็ไม่เป็นไรแบบห่างกันไปเถอะอะไรอย่างนี้
แต่มันถึงเนื้อถึงตัวมึงแล้วไอ้สโนเด็กอ้วน
เขาจกหนูแล้วนะลูก
จับมือ
เขาจับหนูอ่ะ
เขาจกหนูแล้วลูก
ไอ้บิลลี่
จกค่ะ
ไอ้บิลลี่
ครับ
จับมือมึงคิดเท่าไหร่
50,000
ไอ้แรปคิดเท่าไหร่
50,000
100,000คนละ50,000เอ็งมีจ่ายไหมค่าจับมือ
โอเคไหมพี่มนตรี
BNK จ่ายเงินเลย
หนูจะไปจากชีวิตของพี่
หู
โอ้โห
เชี่ยสีนรม
ใช่ครับ100,000ค่าสินสอด
พ่อแม่เขาเรียกร้องคุณทำไปแล้ว
ถูกคุณต้องรับยอมรับ
คุณต้องรับนะคุณต้องรับให้ได้
ถูก
สิ่งที่คุณทำลงไป
ที่จะจับนมไปจับมือเป็นไงราคามันเท่ากันไม่รู้เหรอ
น้าฟังไหนเนี่ย น้า
ตอนแรก
น้าฟังไหนเนี่ย
ข้างละแสนค่ะขอโทษนะคะ
ในฐานะที่แม่ ไม่ค่อยอยากได้เงินเองหรอกนะมนตรีเจ็บใจมากเลยแล้วบอกแต่ก่อนชอบบอกตอนนี้ไม่ชอบ
ไม่อยากได้แล้วเหรอ ไม่อยากได้เลยอ่ะดูดิไม่อยากได้เลยอ่ะ
ดูท่าด้วย ดูท่าด้วย
นี่กูหลุด
มันเครียดอยู่นะ
ดูดิไม่อยากได้เลยอ่ะ ดูดิดูดิดูดิ
ไม่อยากได้เลยใช่ไหม
นี่กูหลุดเลยเหรอ
มึงรู้ไหม
มนตรี
มึงรู้ไหมกูให้ลูกกูจ่ายวันเท่าไหร่มึงไป มึงทำอย่างนี้ยังไงฮะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วประเด็นอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
กูจะจ่ายวันละ10,000นะรู้หรือเปล่า50,000 5 วันเอง มีปัญญาจ่ายไหม เร็วจริงหลอกจับมือด้วย
เองจับจนมือลูกพี่ข้าสากอ่ะเองก็คิดเอาแล้วกันเฮ้
ถูก
จากแบบนิ่มๆนุ่มๆอ่ะ
เนี่ยคอตก
น้าเคยจับเหรอคะ
ฮะ
น้าเคยจับเหรอคะ
ไม่เคยพูดไปก่อน
คอตกเลย
พูดงั้นละ
เอาเป็นว่าในส่วนพี่พี่ไม่เอาไปเกี่ยวพ่อแล้วกันนะ
50,000อ้าวเคลียร์กับพ่อได้เสีย50,000เอาไง
100,000อะหนูก็ไม่ยอมอ่ะ
เอาดิ
งั้นมึงจ่ายกู
ไม่ได้ยินมนตรีไม่ได้ยิน
มึงจ่ายกู100,000
มนตรี
ไอ้มนตรีน้องรัก
พี่บิน50,000
หนูรู้ว่าพี่โหดแต่พี่ไม่ต้องควร
แล้วก็ไอ้สโน 100,000
ทำร้ายจิตใจหนูแบบเนี้ย
ทั้งหมดรวม200,000
จ่ายพี่เต็ม100,000น้อง
เขาทำร้ายจิตใจหนูมากเลยนะ
จ่ายพี่เต็ม100,000ในเรื่องเงียบ
เรื่องวันเนี้ยจะไม่ถึงกรมตำรวจ
ถูก
เพราะว่าเองบ้ากาม
ถูก
หนูอายุ
ไม่อยากเห็นตำรวจดีๆโดน
โอ้โหเด็ก15มึงยัง
เฮ้ยไอโชว์ไม่เอาน้อง
แม่ง
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงไอ้มนตรีวะ
ไม่ได้ยินเหมือนกันมันไม่ได้พูดมันไม่ได้พูด
มันน่าจะอึ้งอยู่
ไอ้มนตรี
ไออาชาเอ็งรู้มีส่วนรู้เห็นไหมน่ะ
มีค่ะ
อ่ะมีด้วยเหรอ
ไปแอบดูเขาน่ะหนูเห็น
ไอ้อาชามันแอบดูไอ้แล็บไอ้แล็บนี่มันแอบดูคิดเงิน
เดี๋ยว
รายนี้20,000พอ20,000พอแอบดู
ผมไม่เกี่ยว
ได้ยินเสียงยัง
ได้ยินละ
ได้ยินแล้ว
เอ็งจ่ายพี่100,000เรื่องทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น
100,000
ใช่
100,000เรื่องจบเรื่องเงียบ
เรื่องเงียบจ่ายพี่เข้าพี่เต็ม
ไม่จริงเข้าหนู
กว่าเขาจะฟูมฟักลูกเข้ามา
ถูก
ใช่
เลี้ยงตั้งแต่ดำยังดำน้ำโง่ๆอยู่อ่ะนึกออกปะ ทุกๆนี้ดิบดีมีตังค์ไม่ให้พ่อให้แม่เลย เอาไปทำอะไรหมดก็ไม่รู้ เศร้าว่ะ
ทำอะไรสักอย่าง
มนตรีเข้าใจมึงเว้ย100,000น้อง
เอายังไงมนตรี
ได้
มึงตกลงง่ายจังวะ
เอาตู้อยู่ข้างหน้าตู้อยู่ข้างหน้า
ไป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 
ไปไปไป
ไม่มนตรีต้อง
แม่ไม่เอาใช่ไหมพ่อกินเต็มนะบอกไว้ก่อน
มาป้าไปทวงสิมา
เข้าพี่เต็มน้อง
มนตรีเอามาให้พี่50,000น้อง
อีก50,000พี่มนตรี
ที่รัก
เปลี่ยนใจละ
ที่รัก
481
มึงไม่เอาเมื่อกี้มึงไม่เอา ที่รักเมื่อกี้มึงไม่เอานะ
เอาแล้วเปลี่ยนใจ
386มนตรี100,000
คดีพลิก
เอาพ่อ
คดีพลิก
386มนตรี100,000เข้าพี่เต็ม
มนตรี1 50,000
เรื่องจบ
ให้มา50,000 ไป
คนละ 50,000เฉลี่ย
386 100,000มนตรีมนตรีมึงอย่าสับสนมึงอย่าสับสนดิ
ไม่ถึงหูป้า
มึงอย่าเหวอ
นี่แสนเดียวสุดท้าย
เออแสนเดียวสุดท้าย386
481
จ่ายปุ๊บเรื่องจบไม่เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
นี่กูเรียกมึง
แล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมา ถอยมาเลยอย่าไปเลยบิลลี่อ่ะยังไง
เอ้ยเดี๋ยว ว่าแม่งไม่ดีแล้วไปดีกว่าไม่เอาแล้วมนตรีเก็บตังค์ไว้ก่อนพี่มาเอาที่หลังน้อง
ไปไหน
ไปดีกว่า ไอ้มนตรีมึงห้ามให้คนอื่นเว้ยเดี๋ยวกูกลับมาเอา
เฮ้ยมนตรี
เดี๋ยวกูโทรไป
มนตรี
เหลี่ยมชิบหาย เหลี่ยมชิบหายเลยจะถ่ายตอนมนตรีกิฟตังค์ให้กูแล้วก็ปรับไง
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
พอเขาบอกให้แยกออกกูรู้เลยสับรู้เลยเอาแน่ เอากูแน่
เออว่ะ ไม่ทันแล้วเว้ยพี่เชื่อผมดิ ยังไงเขาคาบไปแดกแล้วเงินน่ะ
รั่ว
เฮ้ย ว่าครอบครัวพี่แม่งคือแบบเป็นนักขวดธุรกิจนะเนี่ย
ถูก เลี้ยงลูกมาขายไปน้อง
ใช่ เป็นแบบธุรกิจแบบไม่ต้องลงแรงเยอะง่ายๆคือแบบสังหาริมทรัพย์อะไร
ถูก
เนี่ย ทั้งครอบครัว ถูกปั้นมาอย่างดี ผมอยากจะชั่วได้พี่แบบครึ่งหนึ่งว่ะ
นะด่าป่ะเมื่อกี้
มันคำชมนะไงครับ
อ๋อเหรอ
แบบเราจะรอพี่เป็นไอดอลไงถูกปะล่ะ
ถูก
ไอ้แค่คนดีมันเยอะถูกปะล่ะ
ถูกน้อง
อืม ว่าเป็นคนชั่ว
ถือว่าเองมาไกล
แน่นอนครับ